เมื่อคืนอากาศเย็นแล้วนะคะ พี่ฝนก็แบบ อืม แบบเดินวนไปวนมาผุดลุกผุดนั่ง แม่อ้อมก็ว่าพี่ฝนเป็นอะไร พอแม่เอาผ้าห่มมาให้อะ นอนเอาหน้าซุกผ้าห่มเลยค่ะ เมื่อคืน เดินวนไปวนมาอยู่ในกรงแบบฟิตฟัดฟิตฟัด หนาวค่ะ ขี้หนาว นะคะ พี่ฝนเป็นคนขี้หนาว แล้วเมื่อคืนนี้แม่อ้อมอะก็พลาด คือว่ากลัวฝนจะตก ก็ ปิดเนี่ยค่ะ ปิดผ้าใบลงมา ปิดผ้าใบลงมาจนกระทั่งถึงพื้น ทีนี้แม่อ้อมก็ตื่นมาตีสามกว่าแม่อ้อมก็เอ๊ะได้กลิ่นพี่ฝน ได้กลิ่นพี่ฝนแม่อ้อมก็เลยเดินลงมาดู ปรากฏว่าอึไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ฉี่ตรงนี้ ฉี่แถวๆเนี้ย แล้วทีนี้พี่ฝนก็ไปนอนกองอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปนอนกอง แม่อ้อมก็เอ๊ะ สงสัยก็เลยเดินมาดู ปรากฏว่าพี่ฝนอึไว้ แล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าบ้าน กลัวถูกแม่ดุ ก็เลยบอกพี่ฝนเข้าบ้านไป ไม่เป็นไรลูก แม่ผิดเองที่แม่ปิดลงมา เพราะแม่ลืมไปว่าพี่ฝนต้องเดินเข้าเดินออกไง เขาก็กลัวว่าเขาจะผิด แม่อ้อมต้องตื่นมาล้างตอนตีสามอะ เกือบตีตีเกือบตีสี่ตื่นมาล้างสายยางยังวางอยู่ตรงนี้เลย ตื่นมาล้าง ส่วนไอ้สามลิงเนี่ย ไอ้ลุงกำลังอึพอดีค่ะ อ่ะแม่หมอก ดูทำดูทำดูทำ แม่ ไปกบให้เขาอีกโอ้เอาเข้าใจ โอ้ยตายตายตายไปกบให้เขาอีกค่ะ กบให้ไอ้ลุงอีกค่ะ หนูนี่โดนฝังทุกวัน อืมไอ้ลุงเสร็จไป <laughs> กบให้ไอ้ลุง <laughs> โอ้ยตายแล้วลูก ตีตีสี่เกือบตีสี่อะแม่อ้อมบอกลุกมาที่ตีเกือบเกือบตีสี่ไอ้สามลิงนี่ก็ร้องกระจองงอแงร้องเรียกให้แม่อ้อมอะถอดเสื้อ ถอดเสื้อเสร็จก็เนี่ยเป็นลิงเหมือนเดิมค่ะเนี่ยเอาเดี๋ยวแม่อ้อมเปลี่ยนกระบะทรายก่อนค่ะ โอ้ยตายตายตาย เดี๋ยวยกกระบะทรายมาเปลี่ยนให้เขาก่อน นะคะเละเทะหมดเลย อืม แม่อ้อมเอาคืออันเนี้ยสำหรับเปลี่ยนทันที แฟนแม่อ้อมก็ถามว่า แล้วทำไมแม่อ้อมต้องเอากระบะทรายไว้ในบ้าน คือ แม่อ้อมก็เลยบอกว่า ถ้าเอาไว้นอกบ้านอ่ะนะ มันมีทั้งแมลงสาบนะมีทั้งตะขาบมีทั้งสัตว์สารพัด แล้วถ้าเกิดเอาไปวางไว้เนี่ย มันสกปรกแล้วมันติดเชื้อโรคอ่ะ และไอ้สองสามตัวนี้มันป่วยจะทำยังไง แฟนแม่อ้อมเงียบค่ะ ว่าทำไมสงสัยว่าทำไมแม่อ้อมมันถึงเอาไว้ในบ้านไม่เอาไว้นอกบ้าน นี่แผลไอ้ลุงเนี่ยนะ ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้ตกที่สงสัย แผลไอ้ลุงแม่อ้อมต้องใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใช้นาโนแล้วแผลลุงแดงมากก็เลยต้องใช้น้ำมันมะพร้าวทาเดี๋ยวต้องดูว่าทาแล้วมันจะดีขึ้นไหม หลังจากที่ ลุงถอดคอล่ามีความสุขมากค่ะ ดูมีความสุขมากแล้วก็ไม่มีการร้องกันอะไรกันเล่นกันมีความสุขมาก โคมคามโคมคามค่ะ แต่เมื่อวานนอนกันถึงสามสี่ทุ่มอ่ะ กว่าจะลุกกันอ่ะนอนตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มอ่ะนอนกันน่ะ <laughs> อากาศมันดีไงคะ